เอาอะไรทำปล่อยมาปล่อย
น่าจะหอบเต้นมาเนาะ
โอ้ยมีการเต้นที่อย่างกู
ไปมาไหน
ห้องนี้เลย
เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจจัดการซ้อมควบคุมแล้วก็รับมือฝูงชนโดยจำลองสถานการณ์กลุ่ม
อยากมึงอะไรนะ
เข้าข้างในนี่
มองมองซีกันหมดเลย
อืมแมน
เข้าทางนี้บ่
เตรียมเพิ่มรั้วลวดหนามบริเวณรอบทำเนียบรัฐบาลและสะพาน
มีโทรศัพท์เราสามารถใส่ได้
ความเรียบร้อย
ใส่ได้ ดิฟิตเด่นเป็นทิกซัตก็บ่ได้ป่ะนะ
อินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้ไหนเปิดได้ไม่ได้นะ
กูเลย
เด้อ
อยู่ไปเบิ่งมันทำตัวตึงนี่
เอ๊ะก่อน เต็มเลย
คนละสิบนาทีโดยสวบางคนนั้น
เฮ้ยมันนี่เรื่องคุณใจเอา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 
เจนอนของไหน
ของกลุ่มองค์การพิทักษ์สยามที่ให้แช่แข็งประเทศไทย และไม่เป็นประชาธิปไตย แต่การชุมนุมก็ถือเป็นสิทธิ
ล็อกก่อนไปก่อนย่านเชียร์เพิ่นเห็น
นอกจากจะมีกฎหมายพิเศษดูแลแล้วก็ควรจะเชิญแกนนำหารือเพื่อพิจารณาข้อเรียกร้องด้วย ซึ่งจะเป็นการบรรเทาความร้อนแรงของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ได้ค่ะ
หลายเลยสดกัน สดกันหลาย
หน่อย
มีไอ้
โอ้ย หนึ่งเข้าหนึ่งเข้าหนึ่งเข้า
หิวข้าวหิวข้าว
มันมันมีไฟ
มีส้มมีส้มปีน
ไปเห็นอยู่ตารางคน
ไม่ยังกินตอนที่ถ้าใครไอ้จองเด้อ
ตรงนี้เนี่ย
ผู้เห็นดอกแม่ขั้วหลายหลาย
ก็เลยเอาส้มปีนมา
คนละฝั่งเลย
เจอบาง
เจอบางนี่แถวนี้อะไรเนี่ย
วางคุณวาง
ไอ้ว่าเอาผมข้างในก็ได้มองวางหลายอยู่
บ่บ่บ่มันเหม็น
มุ้ยเอาไว้ข้างนอกผมของน้ำนะของน้ำก็ได้
บ่พึ่งพึ่ง